HotlineThailand ทุกข่าวคือความจริง
ทำดีมีคนรู้ สนับสนุนโดย
Hilux Revo GR Sport ใหม่ Hilux Revo GR Sport ใหม่
Race your ultimate ambition.
กระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือททท.ร่วมกับบริษัทยูชุลี่ 168 จำกัด จัดทำโครงการเที่ยวแก้ชง เสริมมงคลปีขาลตามหลักโหราศาสตร์จีน โดยได้รับเกียรติจากนางสาวฐาปนีย์ เกียรติไพบูลย์ รองผู้ว่าการด้านตลาดในประเทศ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เข้าร่วมกิจกรรมในพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์พระธาตุช่อแฮ พิธีถวายผ้าห่มองค์พระธาตุช่อแฮ พระราชทาน พิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์ พิธีทำบุญตักบาตร พิธีอัญเชิญตุงถวายบูชา พระธาตุช่อแฮ เป็นพุทธบูชา แด่สมเด็จพระราชชนนีพันปีหลวง ทรงเจริญพระชนมายุครบ 90 พรรษา และถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระราชินี พร้อมชมขบวนแห่เครื่องสักการะ ขบวนช้างเจ้าหลวงเมืองแพร่ และขบวนแห่ตุงหลวง ซึ่งเป็นขบวนแห่เครื่องสักการะ เพื่อบูชาองค์พระธาตุอย่างยิ่งใหญ่ตระการตา จากทั้ง 8 อำเภอของจังหวัดแพร่ โดยเป็นไฮไลท์สำคัญ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้จัดกิจกรรมกระตุ้นการท่องเที่ยว สอดรับกิจกรรมปีขานของจังหวัดด้วยแคมเปญเสือนอนกินในช่วงเดือนมกราคมถึงมีนาคม 2565 โดยร่วมมือกับสถานประกอบการท่องเที่ยวจำนวน 55 แห่งที่ผ่านมาตรฐาน HHA และ HHA Plus มอบคูปองส่วนลดพิเศษมูลค่า 200 บาทต่อคน สำหรับผู้ที่เกิดในปีนักษัตร ปีขาลและปีชง ที่จองและชำระเงินค่าห้องพักตามเงื่อนไขกิจกรรม นอกจากนี้ภายในเว็บไซต์ของโครงการเที่ยวแก้ชงเสริมมงคลปีขาล ยังมีแพ็กเกจทัวร์เป็นการสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวสายมูเตลูรูปแบบใหม่ ที่จะพาไปสัมผัสกับการท่องเที่ยวเพื่อรับพลังจากธรรมชาติ เสริมความปังรับความเฮงตั้งแต่วันนี้ถึง 15 เมษายน 2565 สามารถศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ www.tourismthailand.org/luckytourthailand ค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง